สถาปัตยกรรมแบบโรมันเนสก์ สถาปัตยกรรมโรมันเนสก์เป็นคำที่บรรยายลักษณะสถาปัตยกรรมตะวันตกที่เริ่มราวปลายคริสตศตวรรษที่ 10 ไปจนถึงสมัยสถาปัตยกรรมโกธิกระหว่างคริสตศตวรรษที่ 12 ยังรักษารูปลักษณ์แบบสิ่งก่อสร้างโรมัน เช่น ซุ้มโค้ง ฉะนั้นจึงดูเหมือนว่าเป็นศิลปะที่ต่อเนื่องมาจากโรมัน สถาปัตยกรรมโรมันเนสก์ที่อังกฤษจะเรียกกันว่าสถาปัตยกรรมนอร์มัน สถาปัตยกรรมจะพบทั่วไปในทวีปยุโรป ไม่ว่าจะเป็นประเทศใด หรือไม่ว่าจะใช้วัสดุใดในการก่อสร้าง หินหรืออิฐ สถาปัตยกรรมโรมันเนสก์จะพบในการก่อสร้างคริสตศาสนสถานและมหาวิหารเป็นส่วนใหญ่ แต่จะมีบ้างที่ใช้ในการก่อสร้างปราสาท ในสมัยนั้นคริสตศาสนสถานแบบโรมันเนสก์ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ และบางแห่งก็ยังใช้เป็นสถานที่สักการะตราบจนทุกวันนี้ ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบโรมันเนสก์ ลักษณะโดยทั่วไปที่เราเข้าใจกันสถาปัตยกรรมโรมันเนสก์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนาหรือที่อยู่อาศัย คือจะมีลักษณะแน่นหนา เทอะทะ และแข็งแรง ซึ่งตรงกันข้ามกับสถาปัตยกรรมคลาสสิกของกรีกและโรมัน และสถาปัตยกรรมโกธิกที่จะเพรียวกว่าในสมัยต่อมา โครงสร้างที่รับน้ำหนักของสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่จะเป็นเสา เสาอิง และซุ้มโค้ง สถาปัตยกรรมโรมันเนสก์คล้ายกับสถาปัตยกรรมไบแซนไทน์ตรงที่จะใช้กำแพงหรือกำแพงที่เรียกว่าเสาอิงหรือเสาสี่เหลี่ยมเป็นสิ่งสำคัญในการรับน้ำหนักสิ่งก่อสร้าง สถาปัตยกรรมโรมันเนสก์แบ่งออกเป็นสองสมัย โรมันเนสก์สมัยต้น และโรมันเนสก์สมัยสอง ความแตกต่างของสมัยที่อยู่ความชำนาญในการก่อสร้าง โรมันเนสก์สมัยต้นจะใช้กำแพงวัสดุ หน้าต่างแคบ และหลังคาที่ไม่โค้ง โรมันเนสก์สมัยสองต่อมาฝีมือจะดีขึ้น และมีการใช้เพดานที่โค้งขึ้นรวมทั้งมีการตกแต่งหน้าหินเพิ่มขึ้น ลักษณะเด่นๆของสถาปัตยกรรมโรมันเนสก์ มีความหนาเทอะทะคล้ายป้อมปราการเมือง มีกำแพงหนา มองภายนอกเหมือนมีป้อมปราการ บรรยากาศภายในมืดและมืดครึ้ม ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งห้าวหาญแก่ผู้พบเห็น ใช้โครงสร้างวงโค้ง ประตูหรือหลังคาเพดานโค้งประทุน เพดานโค้งประทุนซ้อน ประตูหน้าต่างโค้งกลมแบบสถาปัตยกรรมโรมัน กระเบื้องปูพื้นขนาดใหญ่ บานหน้าต่างเล็กและเรียวยาว มีหอสูงสองหอหรือมากกว่านี้ มีช่องประตูและหน้าต่างผายออก คือทำช่องประตูหรือหน้าต่างเป็นโครงสร้างวงโค้งหรือซ้อนเหลื่อมกันจากขนาดเล็กไปหาใหญ่ มีระเบียงทางเดินประชิดผนัง คือเป็นระเบียงทางเดินที่ติดฝาผนัง ใช้เพื่อการตกแต่งหรือค้ำยัน มีลวดลายบัง หรือลายแนวราบที่เรียกว่าสติงคอร์ดนูนยื่นจากผนัง มีหน้าต่างรูปวงล้อ คือหน้าต่างรูปวงกลมที่ถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ด้วยเส้นรัศมีมีหินที่ศูนย์กลางจากวงกลม หลังคาโค้ง ก่อสร้างด้วยวิธีก่ออิฐก่อหิน และเพดานทรงโค้งกากบาทของสมัยโรมาเนสก์ การสร้างเพดานทรงโค้งแบบกากบาทที่แสดงโค้งเพดานคลุมเหนือห้องโถงช่วงกลางอาคาร มีโครงเพดานให้เห็น ประติมากรรมแบบโรมาเนสก์ เรื่องราวประติมากรรมสมัยโรมาเนสก์เอามาจากคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ เป็นเรื่องราวของศาสดาพยากรณ์ ชีวประวัตินักบุญ การทำงานตามฤดูกาล รูปเปรียบเทียบเรื่องความดีกับความชั่ว หรือเรื่องศิลปวิทยาการต่างๆ รวมทั้งรูปสัญลักษณ์จากราศี นอกจากนี้ยังมีรูปสัตว์ลักษณะฝันเฟื่อง ซึ่งอาจเป็นรูปแทนความชั่วร้าย และยังมีลวดลายรูปเรขาคณิต หรือรูปดอกไม้รวมอยู่ด้วย หรือไม่ก็ทำเป็นรูปนูนต่าง ประติมากรรมสมัยโรมาเนสก์มักพบได้ในบริเวณต่อไปนี้ 1. บริเวณประตูทางเข้าโบสถ์ คือบริเวณที่เสากรอบประตูเรียงชิดเหลื่อมกันผายออก หรือที่เรียกว่าแจม นอกจากนี้ยังมีอยู่ที่หน้าจั่วซุ้มประตูที่เรียกว่าไทรพานุม และที่อยู่กลางประตูเสาของประตูฝาแฝดที่เรียกว่าตูมิล 2. บริเวณตามเสาอาคาร เสาประดับอาคาร เสานูนบนผนังอาคาร และที่บัวหัวเสา 3. บริเวณตามแท่นบูชาและอ่างน้ำมนต์ในพิธีรดน้ำมนต์ 4. บริเวณสุสานที่ฝังศพ จิตรกรรมแบบโรมาเนสก์ จิตรกรรมโรมาเนสก์ก่อนศตวรรษที่ 12 มีรูปร่างลักษณะแบนและแสดงเส้นเป็นระเบียบมั่นคงที่มีพลังจากการบิดเอี้ยวและวนเป็นวง ผลงานจิตรกรรมภายหลังศตวรรษที่ 12 เริ่มมีมิติทางรูปทรงอย่างประติมากรรมมากขึ้น แต่ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่นัก อิทธิพลของศิลปะไบแซนไทน์มักมีปรากฏอย่างชัดเจนในส่วนของเสื้อผ้าที่เป็นรอยยับ จีบคล้ายรูปเรขาคณิต การจัดวางท่าทางรูปคนให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น